ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับรวมทั้งนักศึกษาวิชา การออกแบบคอนกรีตอัดแรงด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตอนที่ 3 ของบทที่1นะครับก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณความเค้น ในคานคอนกรีตอัดแรงนะครับเพราะว่า ตอนที่2เนี่ยเราก็ได้พูดถึงตัวหลักการนะฮะแล้วก็ตัวสูตรนะครับที่ใช้ในการคำนวณแล้วนะครับ ซึ่งสูตรที่ใช้ในการคำนวณเนี่ยก็มาจากสูตรซิกมาเท่ากับ MCOI นะฮะที่พวกเราก็คุ้นเคยกันดี จากวิชา Strength of Material นะครับอันนี้ในตอนที่ 3 นี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่าง นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่1นะครับผมก็จะเอาสูตรที่ผมได้เคยสอนไปนะครับมาทำการวิเคราะห์ให้ดูนะครับว่าเราสามารถที่จะคำนวณความเค้นหรือว่าหน่วยแรงที่กระทำต่อหน้าตัด คอนกรีตอัดแรงเนี่ยได้อย่างไรนะครับ ก็เรามาลองดูตัวอย่างง่ายๆสักหนึ่งตัวอย่างนะครับก็เขาบอกว่าให้เราคำนวณ ค่าความเค้นหรือว่าหน่วยแรงที่ผิวคานนะคำว่าที่ผิวคานนี่ก็คงจะหมายถึงว่าผิวบนแล้วก็ผิวล่างของหน้าตัด แล้วก็ณตำแหน่งไหนก็คือตำแหน่งที่เป็น จุดกึ่งกลางคานนะครับก็คือกลางช่วงคาน นะซึ่งคานดังกล่าวนี้ก็เป็นคานช่วงเดียวนะครับที่มีความยาวช่วง10 เมตร แล้วก็บอกว่ากำหนดให้แรงอัดแรงเนี่ยนะฮะ 162.5 ตัน แล้วก็แรงอัดดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็กระทำผ่านลวดอัดแรง โดยเราวางตำแหน่งลวดเอาไว้นะครับที่ระยะเยื้องศูนย์เนี่ย25 เซน แล้วก็บอกว่าคานตัวนี้จะต้องรับน้ำหนักบรรทุกจรนะครับ 4.5 ตันต่อเมตรนะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่โจทย์ให้มาเพราะฉะนั้น สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือว่าคำนวณความเค้น นะครับ ความเค้นหรือว่า stress นะครับที่ผิวบน นะครับที่ผิวคานก็จริงๆก็มี2ผิวก็คือผิวบน แล้วก็ผิวล่างนะฮะภายใต้ น้ำหนักบรรทุกที่โจทย์บอกมาแล้วก็ผลของการอัดแรงนะครับแล้วก็คานดังกล่าวนี้ก็เป็นคานหน้าตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะที่มีความกว้าง60 เซน แล้วก็มีความลึกรวม90 เซนนะครับแล้วก็มี ระยะที่วัดจากจุดศูนย์กลางจนถึงผิวบนเนี่ย45 เซนก็คือระยะนี้ แล้วก็ระยะที่วัดจากจุดกึ่งกลางของหน้าตัดจนถึงผิวล่างก็45 เซน เพราะฉะนั้นระยะนี้ก็เรียกว่า C top ระยะนี้เราก็เรียกว่า C bottom นะครับแล้วก็ส่วนค่าการเยื้องศูนย์ของลวดอัดแรงเนี่ยก็25 เซนติเมตรนะนี่ก็คือค่า E นะครับ ทีนี้จากโจทย์ดังกล่าวเนี่ยนะครับเราก็จะมาลองวิเคราะห์ดูนะครับ ขั้นตอนแรกสุดเลยก็คือต้องคำนวณ property หรือว่า คุณสมบัติของหน้าตัดนะฮะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณความเค้นที่กระทำต่อหน้าตัดเนี่ยมันก็จะต้องใช้ หนึ่งก็คือ พื้นที่หน้าตัด area area ก็คือกว้างคูณด้วยส่วนสูง นะครับ60คูณ90 เซนก็เป็น 5,400 ตารางเซนนี่ก็เป็นพื้นที่หน้าตัดของคาน อันที่ 2 ที่ต้องใช้ก็คือค่าโมเมนต์ความเฉื่อย I นะฮะค่า I นี่ก็ในกรณีที่เป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้า I ก็สามารถคำนวณได้จากสูตรเศษ1ส่วน12 BH กำลัง3 1 หาร 12 ความกว้าง 60 ความลึกของหน้าตัด 90 ยกกำลัง 3 ก็ออกมาก็เป็น 3.645 คูณ 10 ยกกำลัง 6 เซนติเมตรยกกำลัง 4 นะครับคราวนี้เรามาลองดูครับว่า ในการคำนวณความเค้นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็มันจะมีความเค้นที่ประกอบด้วย 2 ส่วนก็คือความเค้นที่กระทำต่อหน้าตัดที่เกิดจากการอัดแรง แล้วก็ความเค้นที่เกิดจากโมเมนต์ที่กระทำจากแรงภายนอก นะครับตอนนี้เราทราบแล้วครับว่า คานตัวนี้มีแรงภายนอกที่กระทำเนี่ยนะฮะก็คือจะมีน้ำหนักตายตัวของคาน แยกออกมาเป็น self weight แล้วก็ น้ำหนักจรก็คือ live load นะครับ live load โจทย์บอกว่า 4.5 ตันต่อเมตร อันนี้เราก็เก็บไว้ก่อน เราก็จะมาคำนวณ self weight ก็คือน้ำหนักตายตัวของคานนะฮะ เนื่องจากคานตัวนี้เนี่ยมีหน้าตัดนะฮะจุด6เมตร ความกว้าง แล้วก็จุด9เมตรก็คือความสูง เพราะฉะนั้นน้ำหนักนะฮะตายตัวของคานเนี่ยก็จะคำนวณจาก นะฮะ ความกว้างคูณความลึก แล้วก็คูณด้วยหน่วยน้ำหนัก ก็คือ 2.4 ตันต่อลูกบาศก์เมตร ก็จะออกมาเป็นตัวเลขเท่ากับ 1.296 ตันต่อเมตร อันนี้ก็คือ self weight 1.296 ตัน ต่อเมตรนะฮะ เมื่อได้ self weight แล้วนี่เราก็ไปคำนวณโมเมนต์ที่เกิดจาก self weight เราก็เรียกว่า mg นะฮะ ก็คือโมเมนต์ที่เกิดจาก gravity load ก็เนื่องจากว่าเป็นคานช่วงเดียวก็ WG L กำลัง2ส่วน8นะฮะ WG ก็ 1.296 ความยาวช่วงก็คือ 10 ยกกำลัง2หารด้วย 8 ก็ออกมาเป็นตัวเลขเท่ากับ 16.2 ตันเมตร อันนี้เป็นโมเมนต์ที่กลางช่วงคานนะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยโมเมนต์ที่เกิดจาก live load ก็ W live load คูณ L กำลัง2ส่วน8นะฮะ โจทย์บอกว่า live load เท่ากับ 4.5 ตันต่อเมตร ก็เป็น 4.5 คูณ 10กำลัง2หารด้วย 8 ก็กลายเป็น 56.25 ตันเมตร นะฮะ อันนี้ก็กลายเป็นค่าโหลดที่กระทำนะที่แปลงเป็นค่าโมเมนต์ที่ตรงกลางช่วงคานแล้ว นะครับ คราวนี้ในการวิเคราะห์คอนกรีตอัดแรงเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับว่าการวิเคราะห์หน้าตัด นะฮะที่เป็น คอนกรีตอัดแรงเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะวิเคราะห์ออกมาเป็น 2 สภาวะ ก็คือสภาวะแรกนะครับก็คือเป็นสภาวะณขณะถ่ายแรงณขณะถ่ายแรงณขณะนั้นเนี่ยก็จะมีผลของการถ่ายแรงก็คือ P stress แล้วก็ร่วมกับน้ำหนักที่มากระทำก็คือ self weight อย่างเดียว เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะฮะเรายังก่อสร้างไม่เสร็จเป็นช่วงการอัดแรงเข้าสู่โครงสร้าง ก็จะมีผลของการอัดแรงนะฮะแล้วก็มีเฉพาะ self weight เท่านั้น อันนี้เป็น state ที่1นะแต่ว่าการวิเคราะห์เนี่ยยังต้องคำนึงถึง state ที่ 2 ก็คือณ สภาวะใช้งานนะฮะคำว่าสภาวะใช้งานก็แปลว่าตอนนี้มันมีเอฟเฟกของ P stress อยู่ แล้วก็น้ำหนักก็จะมาเต็มที่เลยก็คือน้ำหนักทั้งหมดก็คือทั้ง self weight แล้วก็ทั้ง live load อยู่ร่วมกัน นะครับก็เราก็จะวิเคราะห์ออกมาเป็น2กรณีหรือว่า2สภาวะ นะครับงั้นผมจะมาพูดถึงกรณีแรกก่อนว่าความเค้นที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วเราเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะดูความเค้นที่2ตำแหน่งนะครับก็คือว่าจุดที่เราจะดูก็คือ นะฮะค่าความเค้นเนี่ยนะฮะหรือว่า stress เนี่ย เราก็ดูที่ผิวบน นะครับ ผิวบน แล้วก็ที่ผิวล่างนะครับของหน้าตัดพูดได้ง่ายก็คือว่าจุดที่เราดูเนี่ยก็คือ นะฮะตำแหน่งที่เป็นผิวบนของหน้าตัด นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เป็น ผิวล่างของหน้าตัด จุดนี้ผิวบนอันนี้ก็คือผิวล่างผิวบนอยู่นี้นะครับส่วนผิวล่างก็อยู่นี้ นะฮะก็ดูแค่2ตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็นจุดสำคัญ นะเพราะว่ามันจะมีค่าสูงสุดแล้วล่ะนะถ้าเทียบกับจุดอื่นๆใดๆที่เหลือบนหน้าตัดเราเนี่ยนะครับ คราวนี้เรามาลองดูครับว่าผมก็จะดูสภาวะที่1นะฮะ state ที่1ก็คือ เป็นในสถานะของการที่เป็นณขณะถ่ายแรงณขณะที่เราทำการถ่ายแรงนะฮะณขณะ ถ่ายแรงเนี่ยนะฮะ ก็มีผลจากการอัดแรงเมื่อกี้เราพูดไปแล้ว นะฮะแล้วก็ร่วมกับโมเมนต์ที่เกิดจาก self weight ก็คือ mg ทีนี้เราย้อนกลับไปดูสูตรเราจำสูตรได้ใช่ไหมครับสูตรที่ผมเคยสอนไปในตอนที่2นะครับว่าถ้าย้อนกลับไปดูสูตรก็จะเป็นสูตรนี้ ก็คือ มันก็จะประกอบด้วยที่ผิวบนนะที่ผิวบนนี่ก็จะเกิดจากอะไรบ้างแถวนี้นะฮะก็คือเกิดจาก P over A นะครับลบ PECT over I บวก MCT over I ก็ รวมเป็นค่าความเค้นออกมานะนี่ก็คืออ้างอิงจากสูตร ที่เราได้เคยใช้มานะโดยเราบอกว่า ถ้าเครื่องหมายบวกแปลว่าเป็นแรงอัดเครื่องหมายลบก็คือเกิดสภาวะของความเค้นดึงเกิดขึ้น ก็แทนค่าลงไปครับ ฉะนั้น ความเค้นที่ผิวบนก็ P over A ตามสูตรเลยนะครับ ลบ PEC over I บวก M ก็เป็น MGC over I แทนค่าลงไป P ก็คือ 162.5 ตันเนี่ยเราก็ทำเป็นกิโลกรัมก็คูณ10กำลัง3แล้วก็หารด้วยพื้นที่ก็คือ 5,400 แล้วก็เครื่องหมายลบแล้วก็ค่าแรง 162.5 คูณ10กำลัง3เป็นกิโลกรัมคูณกับระยะเยื้องศูนย์ก็คือค่า e ก็คือ25เซน แล้วก็คูณกับ C top C top ก็คือ45เซนแล้วก็หารด้วยค่า I นะฮะแล้วก็มาบวกกับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเป็นณโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนื่องจาก gravity load หรือ self weight ก็คือตัวนี้นะครับเป็นโมเมนต์ค่านี้ 16.20 ตันเมตรนะครับ ก็แทนค่าลงไปนะครับ ก็เป็น 16.20 ตันเมตรเนี่ยเราก็จะทำให้กลายเป็นกิโลกรัมก็คือคูณ10กำลัง3แล้วก็ทำให้กลายเป็นเซนก็คือคูณ10กำลัง2ก็แปลว่าทั้ง2ตัวนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการคูณด้วย10ยกกำลัง5เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นค่าโมเมนต์นะครับ 16.2 คูณ10กำลัง5คูณ c ก็คือ45หารด้วยค่า i ก็คำนวณออกมาก็จะติดได้ค่าออกมาเป็นลบ 0.06 KSC ซึ่งเราบอกแล้วว่าแรงอัดเป็นบวกเครื่องหมายบวกถ้าแรงดึงเครื่องหมายลบแสดงว่าจะเกิดความเค้นดึงเท่ากับ 0.06 KSC ที่ผิวบน นะครับ ในขณะเดียวกันที่ผิวล่างของหน้าตัดเนี่ยก็สมการก็จะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าเครื่องหมายมันจะสลับกันนะฮะตรงนี้ยังคงเป็น P over A นะตรงนี้จากเครื่องหมายลบก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวก นะครับ PEC over I แล้วก็ลบ MGC over I ก็แทนค่าลงไปครับแรงก็ 162.5 ตันก็คูณ10กำลัง3หารด้วยพื้นที่ area บวกกับแรงนะฮะคูณ10กำลัง3เป็นกิโลกรัมคูณ E 25 เซนคูณ C ระยะจากจุดศูนย์กลางถึงผิวล่าง 45 เซนหารด้วยค่า I แล้วก็ลบ โมเมนต์ที่เกิดจาก self weight 162.16.2 คูณ10กำลัง5คูณ C หารด้วย I ก็จะออกมาเป็น 60.25 KSC มีเครื่องหมายเป็นบวกก็แปลว่าเป็นสภาวะของการเกิดเป็นความเค้นอัด ฉะนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจเกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมก็จะวาดให้ดูว่า ความเค้นที่เกิดขึ้นจากแรงแต่ละชนิดเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง นะความเค้นที่เกิดจากการอัดแรงก็สมการนี้ก็คือ P over A นะครับส่วนความเค้นที่เกิดจากโมเมนต์ที่เกิดจากการอัดแรงก็นะฮะเทอมที่2ของสมการก็คือค่าตรงนี้ นะครับก็คือหมายถึงว่า เทอมนี้นะฮะก็คือลบ PEC over I ก็จะเท่ากับนะฮะลบ P คูณ E คูณ C over I ส่วนตรงนี้ก็อันนี้ก็เป็น C top อันนี้ก็เป็นนะฮะ P คูณ E คูณด้วย C bottom over I อันนี้ก็จะกลายเป็นค่าลบ 50.15 กับ 50.15 ส่วนความเค้นที่เกิดจากนะฮะ self weight ก็คือเทอมที่ 3 ก็เทอมนี้ mgc over I นะเทอมนี้ mgc over I ก็อันนี้ก็จะกลายเป็นค่าบวก mg c top over I อันนี้ก็จะกลายเป็นค่า mg c bottom over I ก็จะเป็นบวกกับลบก็เป็น 20 กับลบ 20 เอา 3 ตัวนี้มารวมกันนะตัวบนก็ 30.09 ลบ 50.15 บวก 20 ก็จะกลายเป็นลบ 0.06 ตัวล่างก็ 30.09 บวก 50.15 ลบ 20 ก็จะกลายเป็น 60.24 นะครับก็จะพบว่านี่ก็คือเป็นหน่วยแรงลัพธ์หรือว่าเป็นผลรวมของความเค้นที่เกิดขึ้นจากทั้งการอัดแรง แล้วก็เกิดขึ้นจาก ค่าโมเมนต์ที่เกิดจาก self weight ที่มากระทำ ก็จะพบว่าถ้าเราไม่มีการอัดแรงเกิดขึ้น ก็แปลว่านะฮะสมมติถ้าเราไม่คิดผลการอัดแรง มันก็จะมีความเค้นที่ผิวล่างเนี่ยมีค่าเป็นลบ 20 ก็จะกลายเป็นแรงดึง แต่ถ้าเกิดเรามีการอัดแรงไปแล้วความเค้นที่ผิวล่างจะกลายเป็นบวก 60 จะกลายเป็นความเค้นอัดแทน ในขณะที่ผิวบนเนี่ยนะครับ เดิมเนี่ยถ้าไม่มีการอัดแรงเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะแรงภายนอกทำให้เกิดความเค้นอัด 20 KSC แต่พอเราอัดแรงเข้าไปจะทำให้กลายจาก 20 เนี่ยกลายเป็นลบ 0.06 KSC ก็คือเกิดแรงดึงเล็กน้อย นะครับซึ่งหน้าตัดนี้ก็ถือว่า ยอมรับได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราแก้ปัญหาที่ผิวล่างได้ เพราะว่าที่ผิวล่างเนี่ยจากลบ 20 นะซึ่งถือว่าเป็นแรงดึงที่สูงมากเนี่ยนะฮะมันกลายมาเป็น 60 นะครับซึ่งก็กลายเป็นความเค้นอัดนะซึ่งถ้าเป็นความเค้นอัดเนี่ยคอนกรีตก็จะไม่แตกร้าวแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นในกรณีของการวิเคราะห์ที่สถานะที่ 1 แต่ว่ามันยังไม่จบนะครับเราต้องไปวิเคราะห์นะ สภาวะที่ 2 ก็คือเป็นสภาวะใช้งานด้วย ตรงนี้ก็คือแปลว่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องคำนึงถึง mg แล้วก็ m live load ก็คือเป็นโมเมนต์ทั้งหมดเลย นั่นก็คือเหตุผลที่บอกว่าเรารวมแรงจากการอัดแรงบวกกับ mg บวกกับ mll งั้นสมการก็จะกลายเป็น F ที่ผิวบนก็คือ F top ก็ P over A ลบ PEC over I บวก โมเมนต์รวมก็คือ mg บวก MLL C over I ก็แทนค่าลงไปครับ P ไม่ได้เปลี่ยน แต่จริงๆแล้วจะพบว่า P อาจจะมีการเปลี่ยนบ้าง เพราะว่ามันมีการสูญเสียการอัดแรง แต่ว่าเพื่อเป็นแสดงตัวอย่างให้ดูเนี่ยตัวอย่างนี้ผมใช้ P เท่าเดิมอยู่ ก็เป็น 162.5 คูณ10กำลัง3หาร 5,400 เทอมแรก นะเทอมที่ 2 ก็เป็น 162.5 คูณ10กำลัง3คูณระยะเยื้องศูนย์คือ 25 เซน คูณ 45 หาร I ตรงนี้เทอมที่เปลี่ยนชัดเจนนี่คือเทอมโมเมนต์เพราะว่ามันจะมีทั้ง mg อันนี้คือ mg ก็ self weight แล้วก็ live load นะครับรวมกับ live load ก็ m live load เท่ากับ56.25 ตัน เมตร อันนี้ก็คือ m ที่เกิดจาก gravity load คือ mg ก็ตามเดิมครับคูณ10กำลัง5คูณค่าระยะ e หาร i นะครับผิวบนก็จะกลายเป็น 69.38 ksc เครื่องหมายบวกก็แปลว่าเป็นความเค้นอัดนะครับ ในขณะที่ผิวล่างก็สมการก็เป็น F bottom ก็ P over A บวก PEC over I นะก็กลายเป็นลบ mg บวก MLL C over I แทนค่าทั้งหมดที่พูดลงไปในนี้ ก็จะได้ตัวเลขออกมาว่าเป็นลบ 9.2 KSC นะเครื่องหมายลบก็แปลว่าเป็นความเค้นดึง ทำนองเดียวกันครับ ถ้าผมจะเขียนผังหน่วยแรงให้เห็นเนี่ย นะครับ ก็จะพบว่าในส่วนของ P stress ก็คือ 2 รูปแรก นะ อันนี้รูปนี้ก็คือรูปของ P over A อันนี้ก็คือรูปของ P E C top over I นะฮะ ก็ นะ PEC over I นะครับ คือมันก็ใช้ได้กับทั้ง C top และ C bottom ส่วนรูปนี้ก็คือ mg บวก MLL คูณด้วย C over I ก็จะพบว่า 2 รูปนี้คงเดิม แต่ว่า ความเค้นที่เกิดจากแรงภายนอก เนื่องจากมันมี live load เข้ามาด้วย มันก็จะเปลี่ยนแปลงไป ก็จะกลายเป็นข้างบนเป็นแรงอัด 89.44 KSC ข้างล่างก็จะเป็นแรงดึงลบ 89.44 KSC คราวนี้ถ้าเราเอาความเค้นที่เกิดจากการอัดแรงร่วมศูนย์ นะฮะความเค้นที่เกิดจากการอัดแรงเยื้องศูนย์เอามารวมกันผิวล่างก็จะเป็น 9.2 เป็นลบ ผิวบนก็จะกลายเป็น 30.09 ลบ 50.15 บวก 89.44 ก็จะกลายเป็นบวก 69.38 นี่ก็จะกลับกันละ เราจะเห็นได้ว่าในสภาวะที่เป็นสภาวะใช้งานเนี่ยนะฮะที่ผิวล่างเนี่ยมันจะเกิดแรงดึงเล็กน้อย นะฮะแต่มันก็ยังดีเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อัดแรงเลยเนี่ยแรงดึงที่เกิดจากนะฮะ self weight กับ live load รวมกันเนี่ยมันก็คือ 89.44 ซึ่งก็จะเป็นแรงดึงที่มีค่ามากมายนะมากเป็น 10 เท่าทำให้คอนกรีตเนี่ยเกิดการแตกร้าวได้ ถ้าเกิดเราอัดแรงนะเอาแรงอัดเข้ามาช่วยก็คืออัดเข้าไป ผิวล่างก็จะเกิดแรงอัดล่วงหน้าแล้ว 30.09 บวก 50.15 พอมารวมกันกับ แรงดึงที่เกิดขึ้นเนื่องจากโหลด ก็จะกลายเป็นเหลือแค่สุทธิก็จะเป็นความเค้นดึง แต่มันก็ยังมีค่าไม่มากเกินไปก็คือจะเหลือลบ 9.20 KSC ซึ่งก็เป็นความเค้นดึงที่รับได้ ในขณะที่ผิวบนเนี่ยรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นความเค้นอัด 69.38 กิโลกรัมต่อตารางเซน ซึ่งถ้าเรามีคอนกรีตกำลังรับแรงอัดสัก 200 300 69.38 ก็ถือว่าเป็นค่าที่รับได้นะอันนี้ก็แปลว่าได้ตรวจสอบแล้วว่าความเค้นที่สภาวะใช้งาน stage ที่ 2 แล้วก็ความเค้นที่สภาวะณขณะถ่ายแรงก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ทั้งสิ้น ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการคำนวณค่าความเค้น นะครับที่กระทำต่อหน้าตัดคอนกรีตแรงที่เป็นผลมาจากการรวมความเค้นที่เกิดขึ้นเนื่องจากแรงภายนอก ร่วมกับความเค้นที่เกิดจากการอัดแรงนะครับ ซึ่งความเค้นที่เกิดจากการอัดแรงก็จะประกอบด้วยความเค้นที่เกิดจากแรงตรงศูนย์ นะฮะ P over A และความเค้นที่เกิดจากการเยื้องศูนย์ของการอัดแรงก็คือ PEC over I นะครับก็หวังว่าตัวอย่างนี้จะช่วยทำให้นักศึกษาและก็วิศวกรทั่วไปเนี่ยมีความเข้าใจในการคำนวณความเค้นที่กระทำต่อหน้าตัดคอนกรีตอัดแรงได้ดียิ่งขึ้น ก็ขอจบลงตรงนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ